วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูที่สถานีตำรวจของตุรกีว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้เรามากับเพื่อนๆห้องเรียนของเราก็คือเด็กเรียนภาษาเรามาดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างไป Let's go.
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah.
โอเค เรามาถึงกับกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมแรกวันนี้ก็คือเขาจะมาสาธิตเกี่ยวกับเข็มขัดนิรภัยนะครับว่าสำคัญแค่ไหนนะครับอ่ะตามมานะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีเป็นเครื่อง simulator นะครับ เป็นรถยนต์นะครับ คือเขาจะหมุนจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบรถพลิกคว่ำอะไรแบบเนี้ยมันจะสำคัญขนาดไหนเข็มขัดนิรภัยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยไป
Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate.
วันนี้นะครับเขาจะทำการจำลองรถคว่ำก็คือมีเพื่อนๆเข้าไปข้างบนแล้วนะ
The brave, Muhammad is the one. I wanna walk like you, talk like you, read my Quran just like you. Wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah. I wanna smile like you, breathe like you, read my salah just like you.
Hayatımızı kaybedebiliriz.
Wanna be
เนี่ยเราจะมาดูรถหมุนนะครับว่ามันเป็นยังไง Nasıl içinde arkadaşlar?
Muhammad is the light, Muhammad so gentle, Muhammad the radiant creation of Allah, Muhammad the humble, Muhammad so generous, Muhammad the faithful, the closest to Allah, Muhammad the honest, Muhammad the considerate, Muhammad the loving friend of Allah, Muhammad the trusted, Muhammad is the one, the last messenger of Allah.
Evet. Evet. ถึงแม้ว่ารถมันหมุนเป็น 360 องศา แต่ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเลย เชื่อไหมว่าแค่เข็มขัดนิรภัยแค่เส้นเดียวเนี่ยก็ทำให้เราอะตัวเราอะติดกับเบาะนะครับ แล้วก็ไม่หล่นลงเลยนะ เป็นอะไรที่แบบ เออ มันจริงอะมันแบบมันสำคัญมากนะ มันเกิดความปลอดภัยเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะให้กล้องกับอาจารย์แล้วก็ให้เขาไปอยู่ข้างในว่าเป็นยังไง
Allah.
Nasıl hocam? Nasıl hocam?
Rasulullah.
ข้างในเนี่ยเราเข้าไปในห้องประสานงานนะครับ ห้องนี้นะครับ พวกเราจะมีการฝึกนะครับ ก็คือเรียกว1ว2ในที่นี้เขาจะมีโค้ดประจำเวลาเกิดเหตุต่างๆเนี่ยก็จะเรียกโค้ดนั้นๆนะครับมาเข้าถึงที่ได้ง่ายนะครับทุกคน ตอนนี้ผมบรรยายไปแล้วก็อยู่กลางฝนไปนะโอ้โหได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้ด้วยก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นไม่ทันบรรยายแล้วก็บรรยายตอนนี้นะครับต้องใช้เวลาให้คุ้มเพราะว่าไม่มีเวลา ก็ในห้องนี้นะก็คือจะมีเป็นสำหรับการเรียนรู้ของเจ้าหน้าที่ครับแน่นอนนะครับเวลาผ่านไปเรื่องกฎหมายหรือว่าเรื่องข้อปฏิบัติต่างๆย่อมเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับดังนั้นตุรกีเขาใส่ใจในเรื่องนี้มากๆก็คือเขาจะมีการอบรมออนไลน์ตลอดเวลาถ้าเกิดว่ามีกฎหมายว่ามีอะไรสักอย่างที่แบบเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือจะมาอบรมกันตรงนี้นะฮะต่อไปนะครับเราขึ้นไปชั้นบนนะครับชั้นบนเนี่ยมันจะมีเป็นวงจรปิดทั่วเมืองนะก็สามารถดูจากตรงนี้คือจะบอกอย่างเงี้ยผมได้ถามเขาไว้ก็คือตำรวจตุรกีนะครับมีทั้งหมดที่เฉพาะเมืองของผมนะมีประมาณ 4,000 กว่านายนะครับที่มาวันนี้มันคือตำรวจจราจรนะครับห้องต่อไปนะครับเป็นห้องเกี่ยวกับตรวจจับความเร็วอะไรประมาณนี้มันจะมีกล้องจับความเร็วอยู่แล้วใช่ไหมก็จะมีความเร็วกำหนดว่าไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่นี้สำหรับที่ตุรกีนะครับขับได้เร็วสูงสุด120หรือว่าเร็วกว่านั้นก็มีมันไม่ได้สม่ำเสมอเสมอไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเขตมหาลัยเขตโรงเรียนก็ขับได้แค่30นี้ถ้าเป็นเขตในเมืองนี่ก็ขับได้ปกติ40อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเขตชนบทหน่อยก็อาจจะ80 90ได้หรือว่าถ้าเป็นไฮเวย์นี่ก็อาจจะได้ถึง100ขึ้นไปเลยนะมันบอกไม่ได้ว่าเขาจำกัดได้เท่าไหร่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เอาพูดงี้แล้วกันนะทุกคนโอ้ตอนนี้เปียกหมดแล้ว <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราอะนะมันมีกล้องตรวจจับความเร็วใช่ไหมก็คือเขาจะจับป้ายทะเบียนแล้วก็มันจะมีข้อมูลทุกอย่างเลยเจ้าของรถคือใครบ้านอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้แต่ที่เนี่ยแบบนั้นมันก็มีเหมือนกันแต่มันจะมีกว่านั้นก็คือมันไม่ได้แค่ตรวจจับความเร็วตามสถานที่อย่างเดียวโอ้โห สถานที่อย่างเดียวโอ้โหเดี๋ยวผมขอปิดก่อนแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวมันหลบฝนตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าตอนนี้ต่อเมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้วจำไม่ได้สมมติว่าที่ไทยเนี่ยเราจะหนีตรวจจับความเร็วเราก็แค่แบบชะลอความเร็วตรงที่มันมีเครื่องตรวจจับใช่ไหมแต่ว่าที่ตุรกีก็คือเขาจะใช้แบบหลักคำนวณอ่ะสมมติว่าจุดนี้ก็คือจุดตรวจจับความเร็วใช่ไหมสมมติว่าเราชะลอรถตรงนี้แต่ตรงที่มันไม่มีจุดตรวจจับอ่ะถึงแม้ว่าเราจะเร่งคันเร่งไปอ่ะพอไปถึงตรงนั้นทำไมมันไปไวกว่าเวลาเนี่ยก็มันจะรู้ทันทีว่าคนเนี้ยมันแอบเร่งความเร็วหลังจากที่หนีเครื่องตรวจจับความเร็วอะนะงงหรือเปล่าไม่รู้ช่างมันเถอะนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปตามที่ต่างๆผมก็จำไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นอะไรบ้างเพราะว่าตอนนั้นจะบรรยายก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรมันก็ผ่านไปเยอะแล้วนะก็ช่วงถามตอบนะอย่างที่ผมถามไปใน IG ว่าใครมีข้อมูลอะไรอยากจะถามตำรวจอย่างคำถามแรกก็คือที่ตุรกีมีด่านลอยอะไรแบบนี้ ไม่มีนะทุกคนแต่ว่าจะมีตำรวจซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆอยู่อย่างทั่วถึงเลย
เราโทรหาตำรวจเนี่ยเขาจะมาแป๊บเดียวเองอย่างนานก็5 นาทีก็คือแป๊บเดียวเข้ามาไม่เหมือนแบบบ้านเราถ้าเกิดว่าโทรเนี่ยมันมานานใช่ไหมแต่ว่าที่ตุรกีก็คือมาไวมาก แค่2 ปีประมาณแค่2 ปีก็คือเขาจะมีเป็นเลเวลของเขาอะนะคือถ้าเรียนแค่2 ปีก็ได้เป็นเลเวลนี้ถ้าเรียนเพิ่มอีกปีนึงก็ได้2 ดาวถ้าเรียนเพิ่มอีกปีนึงก็ได้3 ดาวอะไรประมาณนี้ก็จะมีเลเวลของเขา เขาไม่เน้นแบบยศอะไรประมาณนั้นเขาเน้นทำงาน บางทีเขาจะแบ่งทำงานเป็น 12 ชั่วโมงทำงานแล้วก็ 12 ชั่วโมงพักหรือบางทีก็ 12 ชั่วโมงทำงานอีก 4 ชั่วโมงพักหรือบางทีก็ 24 ชั่วโมงทำงานอีก 24 ชั่วโมงพักมันแล้วแต่จริงๆมันบอกแบบเจาะจงไม่ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยนะ คนที่มีใบขับขี่สากลเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรก็มาได้เลยนะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยใบขับขี่ของไทยก็คือเป็นสากลอยู่แล้ว เราสามารถมาขับรถในตุรกีได้เลยแต่ว่ามันแค่6 เดือนหรือว่าไม่เกินนั้น ถ้าเกิดว่ามันเกิน 6 เดือนปุ๊บเราต้องกลับบ้านหรือว่าไปประเทศอื่นนะครับ เพื่อที่จะกลับเข้ามาประเทศตุรกีใหม่แล้วก็นับหนึ่งใหม่แล้วก็ใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับเรื่องใบขับขี่เนี่ย
โอเค หมดสภาพนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง โจรกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ เมืองที่ผมอยู่เนี่ย เมืองไคเซเรียต้องบอกว่าสำหรับคนที่จะมาเรียนแนะนำเลย เพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องความปลอดภัยก็คือปลอดภัยนะ โจรกรรมไม่มี จะบอกว่ามันไม่มีมันก็ไม่ได้ มันก็มีแต่ว่าน้อยแบบน้อยมากๆ ก็คือแบบรู้สึกปลอดภัยอะผมอะไปไหนมาไหนบ่อยมาก ก็คือส่วนมากก็ไปไหนมาไหนคนเดียวก็คือแบบปลอดภัยอะไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรไม่ดีเลยนะครับก็คือเรื่องความปลอดภัยเมืองนี้ก็คือสำคัญมาก แต่ถ้าเป็นเมืองอื่นอย่างโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆอย่างเป็นอิสตันบูลเลยแบบนี้โอ้โหเรื่องโจรกรรมอะไรแบบนี้เยอะมากนะครับแล้วก็เมืองอาดานาเมืองท่องเที่ยวโจรกรรมเยอะมากแต่ไคเซรีก็คือโอเคนะครับถึงแม้ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริงๆตำรวจก็มาแบบไวมากไวโคตรๆนะครับแล้วอย่างนั้นพวกเราก็ถามเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ผมจำไม่ได้แต่ว่าได้ความรู้เยอะมากนะครับจากการไปทัศนศึกษาครั้งนี้ก็คือไปแบบเนี้ยไปส่วนมากก็ไม่ได้ไปเที่ยวเท่าไหร่ก็มาที่ที่ให้ความรู้ซะมากกว่าแล้วก็กลางวันเขาก็มีเลี้ยงอาหารกลางวันด้วยแล้วก็ระหว่างพักเบรกก็มีเลี้ยงแบบชาน้ำชาคือสำหรับตุรกีก็คือเป็นเรื่องธรรมดาเลยไปไหนมาไหนก็คือมีแต่ชาเรียกได้ว่ากินชาแทนน้ำเลยก็ได้นะแล้วก็มีการจำลองในสถานการณ์ที่ถ้าเราเมาจะเดินยากจะหาหนทางยากจะมีการใส่แว่นก็เป็นแว่นแบบใส่ปุ๊บรู้สึกมัวมัวเมาเมาภาพมันแบบบิดเบี้ยวอะไรประมาณนี้แล้วก็จะให้เพื่อนๆมาเตะบอลแล้วก็ลองดูว่าเตะบอลในสภาพที่เมามันเป็นยังไงประมาณนั้นสนุกดีนะครับแล้วก็ไปได้ขึ้นแบบมอไซค์ตำรวจด้วยซึ่งเป็นโอ้โหใหญ่มากเป็นบิ๊กไบค์กี่ซีซีแล้วจะไม่ได้800ซีซีมั้งแล้วก็ส่วนมากเขาก็ใช้เป็น BMW อะนะราคาก็ใช้ได้นะแล้วก็ก็ดีเลยครับวันนี้ก็สนุกมากนะครับผมทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรต่อเดี๋ยวเอาไปดูเพิ่มเติมแล้วกันมีภาพอะไรเดี๋ยวใส่ ย้ำๆให้หมดแล้วกันนะครับ
เพื่อนเดินทางเรามีบ้างไหม ไปกับเราพวกเราเอาไหม เที่ยวยังไงคุ้มค่ามากมาย ถึงปูนสร้างตลอด ถึงที่ไปไม่ถึง พักสายตาสักนิดถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างหน ทางแส นไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชม ทุกอย่าง ข้าจดบันทึกเอาไว้หมด จดจำและสดุดีพระองค์
Civilization, do you know? Civilization that ain't
หนทางแสนไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชม ทุกอย่าง ข้า จดบันทึกเอาไว้หมด จดจำและสดุดีพระองค์
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามที่Bearzan life ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ